โอ้หนาวหนาวหนาวสวัสดีครับพี่น้องปองไปสุภูสุขคนครับผม มาพบกับช่องบักหล่าลูกกกอีกคือเก่าโอ้ยพี่น้อง หนาวหนาว โอ้ยค่ำแล้วค่ำแล้ว สี่โมงครึ่งเลยพี่น้องลมโอ้ย หนาวพี่น้องหนาวหนาว ลมเย็นมากเลยครับ ลมแต่แต่เช้ามันแหละแต่ว่ายังมาเช้ามันทันลมลมช่วงบ่ายๆช่วงสายๆพี่น้องแต่ค่ำมาอุ้ย ขนลุกเลยขนคิง ขนลุกเลยพี่น้อง มีกะสิได้หลายจังหน่อยเนาะพี่น้องเนี่ย สังเกตยังไงเลย มีกะลานี่โอ้บ่ต้องห่วงเนี่ยหนาวเลยแหละ บรรยากาศอยู่แคมแคมของ แห้งสิหนาวพี่น้องขนาดนี้อยู่นี่นี่นี่ เออ กำลังบินกลับห้างเลยครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บรรยากาศ ช่วงแรงๆ อยู่หน้าพี่น้อง ขีดตะเวนกำลังสิตกดินครับ เนี่ยทางนี้ก็ ทางหินแห่ ไปแล้วครับทะลุออกถนนใหญ่ได้ ไปวัดป่าครับ แล้วก็ ไปหน้าทางเที่ยวพี่น้องทางเที่ยวประจำครับ ซุมป่าซุมลุงเพิ่นก็เที่ยวประจำครับ ไปให้ไปหน้า อะไรบินแล้วไปแล้วกลับห้างไปแล้ว ค่ำแล้ว เดี๋ยว พาอย่างเลาะมาตั้งปีก่อน มื้อเช้าก็เบิ่งไหนเนาะพี่น้องเนาะสวนมื้อเช้านี่ครับ กำลังผสมครับกำลังเก็บดอก เอ้ย ลมพัดใบอ้อย เงียบเงียบพี่น้อง สุขใจ ที่ไหน จะเท่าบ้านเราเป็นบ่ครับ บ้านเฮานี่แล้วโอ้ยลม ลมวอยวอยยืน ใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว ลมพัด ใบอ้อย กับแสงแดดอ่อนๆเมฆหลายๆ แต่เก่ามันเป็นเหล่าเด้อพี่น้องตัวนี้ครับเป็นเหล่าเออก็ก็เป็นอยู่นะพี่น้องเป็นเหล่าอยู่ครับ เหล่าก็คือเป็นปลา ภาษาภาษาอีสานทางบ้านผมก็เอิ้นเหล่า เป็นเหล่าเป็นดง นี่สวนอ้อยเพิ่น เพิ่นมาขอเช่าครับ ตัวนี้ก็ได้ ขอเช่าปลูกอ้อย อันนี้ อันนี้ก็บ่แม่นของผมเด้อ <laughs> ของเขาเจ้าครับ จักของผู้ใดล่ะ <laughs> เอ้ย ลมพัด ลมแรงแรง ถ้าแม่เพิ่นปลูกบักม่วงไว้เด้อนี่ ถ้าแม่เพิ่นปลูกบักม่วงไว้ให้ พี่น้องพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปแล้ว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  พู้น ปลูกบักม่วงไว้ครับ แปลงข้าวโพดพร้อม เดี๋ยวย่างมาเบิ่งก่อน ต้นบักม่วง หลายต้นอยู่นี่นี่ โอ้ย พอดีเด้ คันใหญ่จักหน่อยนี่ เข้าท่าเลยครับ นี่แหละครับ เขตเกษตร เพิ่นก็สิยกร่องยกแปลงไว้ ปูด้วยผ้ายางพี่น้อง ผ้ายางดำครับ เข้าท่าเด้อพี่น้องผ้ายางดำเนี่ยไปเฮ็ดหางว่าวครับ เดี๋ยวเสร็จผม ว่าวเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮ็ดบังเฮ็ดหว่างเช้านี่เฮ็ดว่าว เดี๋ยวสิแล่นอยู่ สิหาผ้ายาง มาติดติดว่าวแล่น แต่ว่า สนูว่าวนี่เฮ็ดบ่เป็นครับ แต่คนเฮ็ดเป็นมันก็ดังแต่เฮ็ดบ่เป็นมันก็ ก็ทึดๆๆมันก็บ่ดังเลยพี่น้องบ่ม่วนแต่คนเฮ็ดเป็นโอ้ เสียงนี่ม่วน มีเสียงขึ้นเสียงลงเด้อครับ อื้อบักเขือๆปลูกบักเขือๆไว้ อืม แปลงนี่ก็ใช้ได้ประโยชน์หลายหลายหลายอย่างครับผมหลังจากที่เรา บ่ปลูกบ่เฮ็ดหยังแล้วก็ ปลูกบักเขือๆปลูกผักใส่ก็ได้ เนี่ย ข้าวโพดข้าวโพดก็มี ปลูกข้าวโพดนำพร้อม ให้มาเบิ่ง นี่พี่น้อง หญ้าอันนี้แต่กี้เนี่ย มาดก นี่หญ้านี่ครับ แต่กี้สมัยน้อยมาดกหญ้าอยู่แปลงมัน แบบแบบจั่งซี้ล่ะพี่น้องแปลงจั่งซี้ล่ะ ดกบัดนี้ใส่กระสอบแหล้วยามมื้อเช้า แม่พามาดก ขี่รถไถมา มาก็บ่ได้บัดนี้ คร้านเท่าใดก็มาพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่กี้ บ่มีผู้เฮ็ด กว่าสิเต็มสอบ กว่าสิได้สอบหนึ่งก็โอ้เติบหนึ่งครับ เนี่ย เฒ่าแม่เพิ่นปลูกบักข้าวโพดไปพร้อมอุ้ยจักหน่อยมันใหญ่นี่บ่ต้องห่วงเลยนี่ ได้ต้มเลยครับ หอมบัวหอมหยังก็ปลูกได้ ปลูก แต่เราหลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็มาปลูกผักใส่เนี่ยนี่มีน้ำ อยู่ไร่อยู่นาเรามีน้ำอยู่แล้ว อืม ว้า กำลังงามเลยเลยนี่ กำลังใหญ่ มะข้าวโพดก็กำลังใหญ่พี่น้องเอ้ยนะ นี่ครับ เดี๋ยวย่างเลาะมาทางพี่ทางหลัง เลาะมาทาง แคมป์ป่า เข้าได้บ่บัดนี้ บ่มีทางเข้าเลยพี่น้อง ใช่แต่เก่าเดี๋ยว เสร็จแล้วต้นอ้อยนี่ <laughs> ขอซะก่อน ขอเด้อวะ เรียบร้อย มามาต่อกันอีกรอบนึงครับผมเมื่อกี้ ผิดพลาดทางเทคนิคพาพี่น้องมาย่างเบิ่งกัน มาเลาะเล่น อยู่ในอยู่ไร่อยู่นาครับ อืมทำไมเพิ่นก็ปลูกต้นต้นมะขามก็มีตัวนี้ เออ ต้นมะขามก็มี เผื่อมันใหญ่ครับเผื่อมันใหญ่อันนี้ก็เซ็ตมากองร่องแล้ว ต้นมะขาม บ่มีน้ำ บรรยากาศร่มเย็นๆยามมื้อแลง ทางกินแห่ คิดพ้อสมัยแต่กี้ทางเที่ยวเด้อพี่น้องทางนี้ครับ ทางเที่ยวประจำ กำลังบินกลับห้างไหนนกก็ได้ ฝั่งนั้นก็ข้างล่างก็เป็นนั่น ยางพาราครับ ทำไมมันปลูกไว้ ดีที่มันปลูกไว้หลายปีแล้ว ปลูกไว้ซื่อๆเพิ่นว่า สุดท้ายแล้วก็ได้เก็บได้เก็บได้เกี่ยว ที่แรกก็ปลูกเล่นๆพี่น้องเอ้ยปลูกไว้เพิ่นว่าปลูกเพื่อไว้ ปลูกก็บ่ได้ปลูกก็บ่ได้เบิ่งดอก จักหญ้าจักหยังเต็มอยู่ ก็น่าปลูกถิ่มไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่คิดว่า ช่วงนั้นมันก็ บ่ทันได้เป็นราคาปานใด พี่ ช่วงนี้ก็ถือว่าดีเติบอยู่ครับราคาดีขึ้นอยู่ พอได้กรีดปานนี้ สมสมกับเราปลูกอยู่ ฮ่า ดีโดดีโดดีโด ดีโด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 โอ้ยเห็นกันอย่าเฮากันอยู่เนาะ เห็นกันก็เฮากันดูเอ้ย เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง เฒ่าพ่อเพิ่นเฮ็ดหยัง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งกัน เฮ็ดหยังน้อ นี่น่ะ มื้อเช้านี้เห็นว่าเพิ่นไปเอาอันนั้น เอาฝาเบียร์พี่น้อง มาตอกตะปูอย่างสิได้แน่น มันคืออะไร ตามไปดูครับผม เนี่ยพอเนี่ยทางเขาบ่ โอ้พี่น้องมันเป็นทางเขาเฮ็ดทางเขาเฮ็ดคือกันกับอันทางหน้าน่ะบ่ แบบเดียวกันนะพี่น้องเฮ็ดทางเขาไปคือกันข้างหน้า มีหม่อง เอ่อหยังหม่องนี้ก็จะเป็นนั่น หม่องฆ่าเชื้อบ่
ล้างมือล้างตีนล้างมือ
หม่องล้างตีนล้างมือพี่น้องอืมครับกำลังเฮ็ดกำลังปูผ้ายาง โอ้พอดีเลยนี่ผ้ายาง ไอ้ไปเย็บใส่วาว เฮ็ดวาวเรียบร้อยแล้วมื้อเช้านี่ <laughs> โอ้ยแล่น อืม
ว่าบ่บอกคือหันนี่สั่นแลน
วาวเฮาหรือเปล่า
จักว่าอยู่หัน
เฮาเฮ็ดไว้ปีก่อนน่ะ
เออแม่
โอ้ตะปูตอกเลยบ่
มันบ่เข้าเด้
เออตะปูตอกเลยพี่น้องง่ายๆดี
เอาเห็ด ชาเชื่อ
ของแนวเฮ็ดถาวรด้วยเนาะ ตะปูตอกเลยบัดนี้ อันนี้ก็คือกันบ่นี่แป้งคือกันบ่นี่บักพริกนี่
เนี่ย
อันดอกมันอยู่สวนไหนบัดนี้พ่อ
ดอกมันไปปลูกไหน
โอ้ดอกมันอยู่สวนไหนพี่น้อง อันนี้ก็ มีสวนดอกพร้อมกับสวนหมาก มื้อเช้านี้มาเบิ่งแล้วมื้อเช้านี้ อันนี้มัน ผสมได้ไปนี่ยังบ่
ยัง
สวนนี่ยังทันผสมเนาะ
มันหน่อย
ดอกทันออกสวนนี้ดอกทันออกพี่น้องแต่ว่าสวนนี้กำลังผสมมันบ่ได้ได้ได้จักรอบเลยพ่อ
มันต้องเอาได้เจ้าสามสิบหมาก
โอ้ เศร้าสามสิบหมากเด้อพี่น้องเด้อ ต้นหนึ่งบ่ต่อต้นแม่นบ่ ตื่นนี่ก็ต้องตื่นพุ่นแหล้วแต่เด็กพุ่นน่ะตีสาม แม่นบ่
เหลือแค่ท่อน
แม่นถ้าดอกมันออกมันต้องแค่ให้ทันต้องต้องตื่นแต่เด็กพี่น้องครับ ปีมันเป็นบักพริกพันธุ์หยังนี่ พันธุ์ใหญ่บ่
พันอะไรพันมาง่ายคือมาจะเปิด
พริกพันธุ์หมากใหญ่คล้ายๆคือแอปเปิลน่ะพี่น้องหน่วยใหญ่ๆนะแต่ว่า เอา เอาในมันเอาเม็ดมัน สั่งกิโลไว้เนาะ กิโลนี่ก็ ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
สองพันถึงเนี่ย
โอ้ แพงเติบพี่น้องแปดเก้าพันอยู่เด้อกิโลหนึ่ง
พันสองสองพันไปถึงห้าหมื่น
อืม แต่ว่าซุมื้อนี่เขาเขาเจ้ากันนี่เนาะ มีวิธีการเนาะในการรักษาทำความสะอาดในการดูแลพวกฆ่าเชื้อฆ่าหยังเนาะ แต่แต่ก่อนตะกี้บ่มีนี่เนาะ วันนี้เขาก็ต้อง วิธีฆ่าเชื้อรักษาโรค ป้องกัน ทางเข้าทางออกตะกี้อิหยังเข้าก็ธรรมดาใส่ เกิบบุตรซุมื้อนี้ อุปกรณ์เครื่องมือต้องพร้อมปานโรงงานไปแล้ว เฮ็ดปานโรงงานไปแล้ว ปานนั้นไอ้ อิหยังก็ห้อง ในหนังอะนะ ห้องปฏิบัติการน่ะ นี่พี่น้อง ข้างนอกเนี่ยเป็นสวนยางครับ พื้นที่ มันนี่ก็สามารถ เฮ็ดแปลงผักแปลงหยังก็ได้ อันนั้นจะเป็นนั่น ข้างหมักอ่า ข้างหมักแตงเก่า ลงไปกับสวนยางลงไปกับเพนให้หน้าครับถนน ได้แล้วกำห้างแล้ว บ่ง่ายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ง่ายแล้วก็บ่ยาก ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นบ่เข้าใจบ่ <laughs> เอออันแนวนี้ แต่ว่ารักษาก็ยากคือกัน รักษาโรคก็ยาก ต้องให้ได้ตามเป้า ของแนว อุปกรณ์ต่างๆก็เอานำเขาเนาะพ่อ เออเขาเบิกให้เขาเขาออกให้ก่อน หลังจากนั้นเราเฮ็ดผลผลิตได้ขายได้ก็เขาจะค่อยหักคืน อืมอืม นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของผม ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีปีใหม่ก่อนล่วงหน้า ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตามนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ